สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครัวหรรษาก็จะมาทำ เมนูต้มจับฉ่ายค่ะ เริ่มจากนะคะ อันนี้หัวไชเท้าเราเอาไปล้างนะคะ แล้วก็ปอกเปลือกเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาหั่นกันค่ะ เราจะหั่นเป็นบ้านเราจะหั่นแบบนี้นะคะ ตรงๆอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้เขาหัวเล็กนะคะ เราก็เลยไม่หั่น เอ่อ ไม่หั่นครึ่ง ไม่หั่นครึ่งค่ะ เราก็เลยจะหั่นแบบนี้เลยค่ะ ลูกนี้ ลูกนี้นะคะ เขาจะหัวใหญ่ค่ะ เราก็จะหั่นอย่างนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะหั่น หั่นเป็นครึ่งอะค่ะ หั่นครึ่งอีกทีหนึ่งค่ะ แบบนี้ค่ะ ถ้าวงเขาใหญ่เราก็หั่นสีก็ได้ค่ะ ถ้าเขาหนาหรือเขาใหญ่ นะคะ ก็หั่นสีได้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมา ต้มกระดูกหมูกันก่อนนะคะ ก็เติมน้ำลงไปในหม้อค่ะ แล้วก็เราก็จะใส่หัวไชเท้าลงไปค่ะ ตามด้วยกระดูกหมูนะคะ อันนี้เราเอาไปล้างนะคะ แล้วก็คลุกกับเกลือ มาเรียบร้อยแล้วค่ะ กระดูกหมูนะคะ เราต้องล้างน้ำเปล่ารอบนึงนะคะ แล้วก็เอาน้ำทิ้งไปนะคะ แล้วก็เอาเกลือค่ะมาคลุก ให้ทั่วค่ะ คลุกคลุกคลุกกับกระดูกหมูนะคะ แล้วก็ แล้วก็ล้างน้ำเปล่าอีกรอบนึงค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้กระดูกหมูเขาคาวค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ปิดฝานะคะ แล้วก็เปิดเตาค่ะ ระหว่างที่เราต้มกระดูกหมูกับหัวไชเท้านะคะ เราก็จะมา หั่นผักอื่นๆค่ะ นี่ก็คือกะหล่ำปลีนะคะ เราก็จะ หั่นครึ่งค่ะ เราก็จะหั่นตรงกลางออกนะคะ ตรงก้านค่ะ กะหล่ำปลีนะคะ เราก็จะหั่นเป็นแบบชิ้นใหญ่ๆค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะนิ่มนะคะ เดี๋ยวเขาจะเละเกินไปค่ะ หั่นแบบนี้นะคะ เป็นแบบใหญ่ๆหน่อยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นผัก กวางตุ้งนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นขึ้นช่ายค่ะ ใส่ให้เขามีกลิ่นหอมค่ะ ต่อไปเราก็จะมาหั่นคะน้านะคะ คะน้านี่เราปลูกเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะใส่เยอะ อาจจะเยอะที่สุดค่ะ เพราะว่าเราเก็บได้เยอะนะคะ เราปลูกเองค่ะ เนี่ยค่ะคะน้า ก็หั่นค่ะ นี่ก็คือ หน้าตาของเอ่อกระดูกหมูกับหัวไชเท้านะคะ ที่เราเคี่ยวเอาไว้ค่ะ เราก็จะมาตักไขมันเขาออกค่ะ น้ำจะได้ใสนะคะ เดี๋ยวหม้อนี้นะคะ เราก็จะ ตุ๋นเขาไปเรื่อยๆนะคะ เปิดไฟตุ๋นไว้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาผัดผักกันนะคะ ก็เปิดเตานะคะ แล้วก็ ใส่น้ำมันค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่กระเทียมค่ะ ไม่ต้องรอให้กระเทียมเขาสีเหลืองนะคะ พอ กระเทียมเขาส่งกลิ่นหอมอะค่ะ เราก็ใส่ผักไปได้เลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไหม้นะคะ นี่เราใส่คะน้าก่อนค่ะ พอคะน้าเขาเริ่มสลดนะคะ เราก็ใส่ กวางตุ้งค่ะ จริงๆต้มจับฉ่ายอะค่ะ ที่บ้านเรามีผักอะไรนะคะ เราก็นำมาต้มได้ค่ะ อันนี้จะเป็นขึ้นช่ายนะคะ กับกะหล่ำปลีค่ะ แล้วก็จะเป็น กะหล่ำปลีค่ะ พอผักเขาสลดหมดแล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงรสกันค่ะ เริ่มจากซอสหอยนางรมนะคะ เราจะปรุงรสให้เขาจัดๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะ เอ่อ ต้องไปผสมน้ำอีกค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ผัดค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะก็คือเห็ดหอมค่ะ น้ำผักเขาออกมาเยอะเลยนะคะ อ้อลืมอีกสองอย่างค่ะ คือน้ำตาลค่ะ น้ำตาลใส่แค่นิดเดียวพอค่ะ แล้วก็พริกไทยค่ะ พริกไทยขอใส่เยอะหน่อยนะคะสาเหตุที่เราเอามาผัดก่อนนะคะ เพราะว่าการผัดนะคะจะทำให้ผักของเรานะคะมีความหอมมากขึ้นค่ะ สำหรับคนจีนนะคะ เวลากับข้าวเหลือค่ะ พวกผัดผักหรือว่าเนื้อสัตว์นะคะ จะเป็นไก่หมู อะไรแบบนี้ค่ะ เขาก็จะสามารถเอามาทำขึ้นมาอีกเมนูหนึ่งได้ค่ะเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปตักลงในหม้อของเรานะคะ ที่เราตุ๋นหมูเอาไว้ค่ะ นี่ก็คือหน้าตาหมูที่เราตุ๋นเอาไว้นะคะ เราก็จะตักผักที่เราผัดเมื่อสักครู่นะคะ มาใส่ลงไปค่ะตอนนี้เราก็ตักผัดผักนะคะ ใส่หมดแล้วค่ะ แล้วก็รวมทั้งน้ำของเขาด้วยนะคะ คนนิดนึงค่ะ หัวไชเท้าเขาก็จะเริ่มใสแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ที่ค่ะ ถ้าน้ำแห้งเกินไปหรือน้อยเกินไปนะคะ เราก็เติมน้ำได้ค่ะ เมื่อกี้เราเติมน้ำไปนิดนึงค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะตุ๋นเขาอีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ เปิดไฟตุ๋นค่ะ หนึ่งชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ตอนแรกขอเปิดไฟแรงก่อนนะคะ ประมาณสัก สิบห้า นาทีค่ะ พอเขาเดือดค่ะ เราถึงจะเปิดไฟตุ๋นค่ะ ลืมใส่อีกอย่างหนึ่งค่ะ เต้าหู้ทอดค่ะ เหลือบไปเห็นค่ะ ทอดไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราตุ๋นเขามาประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เขาก็สุกแล้วค่ะ ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ